กรรมฐานที่หลวงปู่มั่นสอน ด้านภาวนาสอนให้เลือกเอาตามจริตนิสัยที่สะดวกของจิตเป็นที่สบายของจริตในกรรมฐาน40ห้องอันใดอันหนึ่งแล้วแต่สะดวกเมื่อบริกรรมและเพ่งอยู่พอก็ลงไปปรากฏรสชาติอันเดียวกันเช่นขณิกสมาธิรวมลงไปขณะหนึ่งแล้วถอนออกมาอุปจารสมาธิรวมลงไปแล้วมักจะมีนิมิตต่างๆเช่นแสงเดือนหรือดวงอาทิตย์ดวงดาวควันไฟเมฆหมอกกงจักรดอกบัวเทวบุตรเทวดาหรือร่างของตนปรากฏว่าพองขึ้นหรือเหี่ยวลงหรือปรากฏว่าเหาะเหินเดินอากาศโลดโผนต่างๆนานาเหล่านี้เป็นต้นเรียกว่าอุปจารสมาธิทั้งนั้นจาระแปลว่าไปตามนิมิตแขกที่มาเกยมาพาดภายหลังจากนิมิตเดิมที่เพ่งไว้ชานังแปลว่าเพ่งอยู่อุปจารสมาธินี้หมดกำลังก็ถอนออกมาเหมือนกันอัปปนาสมาธิเข้าไปละเอียดกว่านั้นอีกแต่ไม่มีนิมิตแขกมาเกยมาพาดเป็นแต่รู้ว่าจิตอยู่ไม่วอกแวกไปทางใดและไม่สงสัยว่าขณะนี้จิตเราเป็นสมาธิหรือไม่หนอย่อมไม่สงสัยในขณะนั้นไม่ปรากฏว่ามีกายปรากฏแต่ว่ามันรู้อยู่เท่านั้นไม่ได้วิตกวิจารอันใดเลยแต่หมดกำลังก็ถอนออกมาอีกแต่นานกว่าอุปจารสมาธิเพราะความหยุดอยู่แน่วแน่นิ่งกว่ากันขณิกสมาธินี้ภวังคบะก็ว่าขณิกภาวนาก็ว่าขณิกฌานก็ว่าอุปจารสมาธินี้ภวังคจลนะก็ว่าอุปจารภาวนาก็ว่าอุปจารฌานก็ว่าอัปปนาสมาธินี้ภวังคุปัจเฉทะก็ว่าอัปปนาภาวนาก็ว่าอัปปนาฌานก็ว่า แต่การเรียกชื่อใส่ชื่อหรือนามนั้นเป็นรสชาติอย่างหนึ่งส่วนรสชาติของสมาธิแต่ละชั้นก็เป็นรสชาติไปอย่างหนึ่งคล้ายกับลิ้นจิตแกงน้อยก็รู้จักรสน้อยจิตมากก็รู้จักรสมากแต่ไม่ได้สอนให้ติดอยู่เพียงแค่นี้เพราะสมาธิชั้นนี้อยู่ใต้อำนาจไตรลักษณ์มีอนิจจังเป็นต้นแต่จัดเป็นฝ่ายเหตุฝ่ายมรรคฝ่ายผลของเหตุผลของมรรคเป็นปุญญาภิสังขารทั้งนั้นเป็นของจริงขนาดไหนล่ะจริงตามฐานะแต่ละชั้นแต่ละชั้นเช่นหนังก็จริงตามฐานะของหนังเนื้อก็จริงตามฐานะของเนื้อเอ็นก็จริงตามฐานะของเอ็นกระดูกก็จริงตามฐานะของกระดูกจริงตามสมมติที่ใส่ชื่อหรือนามจริงตามปรมัตถ์เสมอภาคคือเกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกสลายไปไม่เกรงขามไม่ไว้หน้าใครๆทั้งนั้นสติปัญญาชั้นนี้ก็ต้องพิจารณาให้แยกคายให้รู้ตามความเป็นจริงในชั้นนี้ลึกลงไปอีกมิฉะนั้นความหลงไม่มีหนทางจะล่อยหลอไปเพราะความหลงเป็นแม่ทัพของกิเลสชั้นที่หนึ่งอันมีอำนาจเหนือกิเลสใดๆทั้งสิ้นจึงบัญญัติว่าอวิชชาเพราะไม่ใช่วิชาแต่เป็นวิชาที่พาท่องเที่ยวเสวยสัพพทุกข์เป็นวิชาของกิเลสมารเพราะกิเลสมารมีอำนาจเหนือมารใดๆทั้งสิ้น ย้อนมาปรารภเรื่องกรรมฐานอีกหลวงปู่มั่นยืนยันว่ากรรมฐาน40ห้องเป็นน้องอานาปานสติอานาปานสติเป็นยอดมงกุฎของกรรมฐานทั้งหลายอยู่แล้วศาสนาอื่นๆนอกจากพุทธศาสนาแล้วไม่ได้เอามาสั่งสอนให้หัดปฏิบัติกันเลยเพราะกรรมฐานอันนี้บริบูรณ์พร้อมทั้งสติปัฏฐานสี่ไปในตัวด้วยและเป็นแม่เหล็กที่มีกำลังดึงกรรมฐานอื่นๆให้เข้ามาเป็นเมืองขึ้นของตัวได้เช่นพระมหาอนันตคุณของพุทโธธัมโมสังโฆสีโลจาโคกายคตาแก่เจ็บตายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหล่านี้เป็นต้นย่อมมีอยู่จริงอยู่พร้อมทุกลมออกเข้าแล้ว 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อมมีย่อมจริงอยู่ทุกลมออกเข้าแล้วไม่ต้องไปค้นไปหาไปจดไปจำไปบ่นไปท่องทางอื่นก็ได้ถ้าไม่หลงลมเข้าออกแล้วโมหะอวิชชาวัฏจักรมันจะรวมพลมาจากโลกหน่วยไหนล่ะ หลงลมออกเข้าก็หลงหนังเหมือนกันถ้าไม่หลงหนังก็ไม่หลงลมออกเข้าโดยในเดียวกันดูโลกก็ดูทุกข์ดูทุกข์ก็ดูโลกดูสังขารก็ดูทุกข์ดูทุกข์ก็ดูสังขารพ้นโลกก็พ้นทุกข์พ้นทุกข์ก็พ้นโลกพ้นสังขารก็พ้นทุกข์พ้นทุกข์ก็พ้นสังขารมีความหมายอันเดียวกันทั้งนั้นไม่ผิดรู้ลมออกเข้าในปัจจุบันรู้ลมออกเข้าในอดีตรู้ลมออกเข้าในอนาคตรู้ผู้รู้ในปัจจุบันรู้ผู้รู้ในอดีตรู้ผู้รู้ในอนาคตแล้วไม่ติดข้องอยู่ในผู้รู้ทั้งสามกาลผู้นั้นก็ดับรอบแล้วในโลกทั้งสามด้วยในตัวอวิชชาและสังขารเป็นต้นก็ดับไปณที่นั้นเองไฟโลภไฟโกรธไฟหลงก็ดับไปณที่นั้นเองกองทัพธรรมมีกำลังสมดุลด้วยสติปัญญากองทัพอวิชชาตัณหาอุปาทานย่อมแตกสลายไม่ต้องพูดไปหลายเรื่องหลายแบบก็ได้พระอาทิตย์ส่องแสงจ้ามืดนั้นนาไม่ได้สั่งลาหายวับไปณที่นั้นเอง